สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมแล้วนะครับ กับนาย มนคนเกษตรนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมมาชม พามาชม แปลงผักไฮโดร ตำบลนากั้งนะครับ เอ่อนี่เป็น เป็นแปลงผักของ คุณพ่อประสิทธิ์นะครับ
ครับ
ครับ ปาดป้าดตะกรอบแท้
อันนั้นสลัดบ้านเฮา
อันนั้นสลัด สลัดแก้วบ้านเฮานี่บ่
แม่นแม่น
ปาด คัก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  นี่เป็นตะเฮ็ดอยู่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเป็นตะเฮ็ดอยู่เด้อผมผมเฮ็ดแล้วตัวหนึ่งผมจะไปเฮ็ดอยู่นี่
ทดลองเบิ่ง
ปัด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 งามงามงาม นี่ผมมาขอวีซ่าเพิ่นแล้วนี่นะโอ้สุดยอดเลยครับ
ไผไผอยากรู้ มาสอบถามเอา
ใครสนใจเนาะ
แม่น
ใครสนใจมาติดต่อคุณพี่นะครับคุณพี่ประสิทธิ์นี่โอ้คักคักคัก ผมจะไปเฮ็ดอยู่ แต่โตผมก็เฮ็ดผมก็มาเบิ่งพี่เพิ่นนี่ได้หาเฮ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งโตเลยพี่ พาเบิ่งโตนั่นนี่ เป็นจังไดนี่ อันนี้คืออันนี้คือทรงต่ำๆซะอันนี้แม่นบ่
บ่ทันได้วางพื้น บ่ทันได้ยกพื้น
อ๋อท่านในห้อง
บ่ทันได้วัดระดับ
บ่ทันได้วัดระดับ
ต้องวัดระดับวางคือตัวนั้น แต่ว่านั้นมันมีไว้เฮ็ดอยู่คือตีนเป็ดนะ
อืม อ๋อมันมันบ่แม่นรุ่นเดียวกับของผมที่ไปเฮ็ดว่ะ
รุ่นเดียวกัน
คือทรงต่ำซั่นตัวนี้นะ ของผมสูงกว่านี้แม่นหวะ
พอกัน
แม่นบ่
นี่
โอ้มันฝังดินโอ้ย
บ่ทันเฮาบ่ทันได้ใส่ พื้นมันคือตัวนั้น
เบิ่งโค้งครับง่ายๆลักษณะแบบนี้ง่ายๆง่ายๆ เตือกับว่าง่ายกับบ่ง่ายเด้เนาะ เบิ่งเอาเด้อโค้งเพิ่นเพิ่นเฮ็ด โอ้ขอทาอยู่โอ้ผมมามื้อนี้ได้ความรู้หลายเติบครับ
อันแนวแนวปิดหูเด้อมีบ่นี่ตัวนี้
ใช่ มันเป็นจังไดน้ำปิดหู
นี่
เอา คือบ่ให้ผมซั่นน้ำปิดหูแหม
เฮ็ดเอาตัว
เอาอย่างปิดแล้วรุดแล้ว
อัน แผ่นแผ่นนั้นแผ่นนั้น
โฟมนี่หว่า
แผ่นฟองน้ำที่เฮ็ดปอมปอมด่าง
แล้วจะปิดเพื่อหยัง
ปิดกันพวกอยู่
บ่ได้เห็นบ่
ทั้งหมดเข้าไปอยู่มันก็มันก็เป็นพวกเพี้ยแหละ
โอ้ ห้ามให้เข้าเด็ดขาดแม่นบ่ โอ้ยบ่รู้ได้นี่ แต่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  โอ้
คันเพียคันหมดขึ้นมันก็เพียจ้ะ
ครับผมมาถึงขั้นตอนการเพาะแล้วนะครับ นี่คือ เป็นสลัดอะไรนะเลดโอ๊กใช่ไหมฮะ เราจะเพาะ เป็นผักไฮโดรนะครับ
ขึ้น
มาดูวิธีเพาะเลยนะครับ
มันมันมันหน่อย
ดีน้อยมันพอ เอาใส่จั่งซี้ว่ะ
อ๋อต้องมันต้อง
ใส่ในหูเลยแต่
เอา
เอา
ว่าจับ
ใส่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวอย่างก่อนแม่พูดนะ
จำจำหูเด้อจำหูเลยเด้อ
ใส่ทุกหลุม
เบิ้งพี่เพิ่นเฮ็ดนะต้องต้องใส่หู
เอา
เราใส่จักเม็ดครับ
ใส่สอง
โอ้ต้องใส่สองเม็ด
อืม
เอาเหี้ยไปใส่แล้วสักเม็ดหนึ่ง
มัน
โอ้ต้องใส่
มันหน่อยมันระเบิดติดปกติก็จะใส่ใบจิ้มฟันแหละ
โอ้ต้องน้ำ
ใส่สองเม็ด
เอายัดลงไปลึกๆบ่
สองถึงสามเม็ดบ่บ่ต้องเลิกเลยก็ได้เพื่อน
อ๋อ มันมันมันจะโดดขึ้นน้ำขึ้นมาเองบ่ครับอันนี้แม่นบ่
เอาหดน้ำได้วันนี้
โอ้ต้องรดน้ำ
เอาใส่ถาดนี้ล่ะ
ต้องยัดให้ตรงกลางเลยแม่นบ่
หดเศร้าแรงเศร้าแรง
บ่กลางก็ได้บ่
กลาง
ต้องกลางเลย
นี่เด้มันมีอันนี้
มันมันมันเป็นมันเป็นแยกแทรกเห็นปะ
มันแยกแสกกันอยู่นี่เด้
มันแยกแสกเขาลงแสกใดก็ได้
ลงแทรกใดก็ได้
อืม
อ๋อ
มันที่ลงน้ำกันก็ได้
เอาเอาลงคนละอันก็ได้บ่
ไหนไหน ไอ้ไอ้ถาดเพาะนี่มันมีเสก
มันลง
อืม
เขาที่
นี่ไง
เจาะ
ต้องตีตีดู
เขาที่เจาะมา
โอ้พี่เบิ่งอ๋อมันเป็นแสกก็ซั่นนะครับ
อืมอันนี้มันนั่นข้างครับมันมันบ่ทันปาดข้างแต่นะ นี่นะเห็นบ่เนี่ย
อืม
นี่นะ นี่ไง
โอ้มันบอกข้างออก
อ๋อต้องเอาข้างนี้ออกว่ะ
อืมมันยามมันซะก่อนมันยามปลูกซะก่อน
อ๋อตอนนี้เพาะก่อนเนาะ
เพาะ
เอาเบิ่งเพิ่นก่อน
ขั้นตอนการนั้นนั่นหันจังไปเอาตัวเก่ามาเฮ็ดก็ได้ดอก
ขั้นตอนยัง
คือ ขั้นตอนปลูกนะ ตัวเก่าที่เวิ้งอะนะที่มันที่ว่านั่นน่ะ
ถ้าบ่ถนัดเอามือเลยเด้อมันสิเร็วกว่ากัน
อ๋อ เพิ่นว่าบ่ถนัดใช้มือเลยว่าซั่น
เออ
ครับผมหลังจากเราใส่เมล็ดเสร็จแล้วเรามารดน้ำนะครับ อ๋อทำแบบนี้เอง
อืมมันฟองน้ำไหม
กดกดลงว่าติ
ต้องต้องกดลงมันบ่ครับ
คันคันแม่น
กดลงมันฟองน้ำไหมมันน้ำบ่อยากเข้าเด้
อ๋อของใหม่
มันไหมมันตก
ต้องกดลง
น้ำบ่ซึม
ต้องกดลงน้ำด้วยครับ ครับ
ปกติมันต้องมีโต๊ะอันวางไว้เนี่ย
มันมีโต๊ะวางอยู่ผัดเอาไปใส่ตัวนั้น
ของของที่มัน
เก็บของออกไปแล้วใส่ตัวนั้น
อ๋อ ขอสาท่านคันบ่ใส่ก็ได้ หันโต้หัน ก็เจ้าได้ใส่ก็ขอตัว มันจะเป็นสวน ต่อไปมันจะเป็นสวนแห่งสองได้บ่หัน เครือข่ายเจ้าเด้อนั่นน่ะ ไปขายให้ได้เด้อคันคันได้แล้ว ขายให้ได้เด้อ
อ่านี่ได้นี่
แม่น
อืม
อ๋อเว้ยง่ายๆ
อ๋อ
ปกปกติเฮารถรถเช้าหรือเย็นบ่ครับ
เช้าเย็น
ต้องเช้าเย็นเนาะ
เอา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 กล้องตัวนี้มารวมเลยเด้อ
เออ จนจนกว่าจนกว่าเม็ดเม็ดมันสิงอก
อ๋อประมาณ
นี่เอาแผ่นเอาแผ่นตัวนี้นี่งวมอีกเด้อ
เราเราประมาณจักมื้อครับอาทิตย์หนึ่งบ่
แล้วเขาเขามีผ้า ถ้าเขามีผ้าหันเอาผ้ามาคลุมก็ได้เขางวมเขาเอาเอาคลุมไว้ละเอาโฟมนี่คลุมไว้อีก
อ๋อต้องมีผ่าอีกแห่งดี
แล้วเขามีผ้าคลุมไว้ก็ดี
ถ้าบ่คุมก็บ่เป็นหยัง
อย่าให้คุ้มเพราะว่ามันต้องการความมืด
แม่นถ้าคลุมนี่มันที่ถ้าคลุมมันที่เกิดดีก่อนเขาบ่คลุม
อ๋อต้องการความมืด
มืดมันมืดมันฮ้อนมันฮ้อนมัน
มันเอา
มันต้องการความชื้นนะครับ
ได้แบบนี้
ที่คือเฮาโวบักกล้วยนี่
แม่น
อ๋อ
เออถ้า
เลิก
แล้วแล้วก็ปิดแล้วก็ปิดไว้แบบนี้
มันเอามัน แม่นมันเอามันสิเกิดดีแล้วแบบนี้
ประ ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ครับ
ถ้ามัน
ว่าสี่ห้าหมื่นสาม
ประมาณสี่มื้อเนี่ยถ้ามันอากาศร้อนนะ
สี่มื้อสี่วันนะครับ
เออบ้านนี้มันมันงอกขึ้นมานี่ประมาณที่มันที่เป็นนั้นขึ้นมาดอก งอกออกมาประมาณนี้กาว่ามันออกเบิดเขาจังเอาออก
จ้ะ
เอาแผ่นตัวนี้ออกเขาก็หดน้ำก็อย่าหดหลาย
อ๋อ แล้วแล้วเราก็
แล้วจักมือเขาจะเอาไปลงอันนั้น
มันแตกใบพุ่นแหละประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง
แจกใบอาทิตย์หนึ่ง
อืมแล้วแล้วเบิ่งเบิ่งใบกับเบิ่งหากมันหากมันสิออกซื้อนี่ถ้าหากมันยาวๆประมาณข้อมือหรือครึ่งข้อมือที่ก็เขาก็ไปปลูกได้ ถ้าแต่อันผักบุ้งนี่สิเร็วผักบุ้งนี่
มันได้
เร็ว
มันได้น้อยผักบุ้ง
เออ
ผักบุ้งราคาถูก
แม่นแต่ว่ามันสิ
เขาเขาขายเจ็ดสิบตัวขายเช้าห้ายังไม่ได้ขายอยู่
เออ มันงอกมันสิงอกเร็ว
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นไฮโดรก็บ่แน่นะพี่อาจจะแพงอยู่เด้
ละละจังสิแหละ
อยู่ดี
ครับผมโอเคเนาะครับครับผมท่านผู้ชมครับมาถึงขั้นตอนใส่ถาดแล้วนะครับ
กำไปตลอดเลย
แบบ
อ๋อ
เขาห้องใส่ถาดบ่พี่
นี้โฟมแผ่นโฟม
ห้องโฟมบ่
โฟมปลูก
ใส่โฟมปลูกแล้วนะครับทีนี้
ปลูกนี้ถ้าถ้าลงตัวนี้มันสิเว้นมาสิ
อ๋อ
จ้ะ
สิมันสิซักกันสิ
นี่คือสลัด
อ๋อต้องสลับแบบ
อืม
สลับหลุม
นี้
แต่ถ้าเป็นผักธรรมดาให้นะคนเบิ่งเอา
ผักธรรมผักธรรมดานี่มันสิมันสิทุกหลุมไปเลย นี่ มันมันสิบ่ได้แต่สลัดนี่ล่ะ สลัดมันสิได้เว้นหลุม
อืม
ผักคะน้าผักกาดผักบุ้ง
ถ้ามันง่าย
ทุกหลุม
ถ้ามันง่ายครับก็มีคนปลูกเบิดละ
โอ้ยากอยู่เลยเนาะ
มันง่ายแต่ว่ามันก็ยาก
ก็ต้องศึกษาเนาะ
เขาก็หนีบมัน
ถ้าถ้าบ่
คีบเขาคีบแบบนี้เลยคีบกลาง
ถ้าบ่มานี่บ่รู้ได้ว่าใส่แบบใดนี่
คีบกลางแบบนี้เลย มันจัง
ใส่ใส่ทุกหลุมเลยได้ปกตินี่
มันจะ ต้นมันจังบ่เหี่ยว
มีหลุมต้องใส่ทุกหลุมอ๋อต้องเว้นหนีบก่อน
เอาลงไปสิแต่ว่าโฟมใหม่นี่มันสิเลิกเด้อ
อ๋อหนีบ เราบ่ต้องเราบ่ต้องเอาลงเลิกบ่
บ่
บ่บ่บอกเพิ่นแล้วเปิดเปิดท้ายทั้งอันยกต้นให้เพิ่นเบิ่งเลย
มัน แผ่นแผ่นมันสิหนาก้อนกันเอาลงเอาลงลุ่มๆเลย
เอา เอาเอายับลงไปเป็น
บ่คันบ่ฮ้อนน้
โอ้เอายับลงไปสิวะ
เอาลงให้ฟองน้ำมันถึงน้ำเด้
โอ้
บ่ต้องหนา
ลงไปลุ่มๆสิ
ต้อง
อ๋
เอาจับกลางเท่าเดียวเพราะว่าเย็บอย่าไปจับหลายเทื่อต้นมันมันสิไปหนีบต้นมัน
อ
โอ้
ต้องยัดลงไปให้สุดเลย
เออ
อ่าลองเปิดข้างหลังเบิ่ง
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยมันเลยโพด
ได้
แบบนี้ได้
ได้บ่
ได้เลยได้
แบบนี้ได้เพราะนั่นน่ะ
เลยว่าเพชรขอแต่บ่ได้รุดออก
แผ่นแผ่นที่เพิ่นให้ไปนะตัวร่องนี้มันสิหนา มันสิหนาออกมาอีกเขาเขาต้องให้มันอยู่ระดับแบบนี้พี่
จ้ะ
ถ้ามันหน่อยๆแบบนี้ที่ปลูกก้อนหันลืมเบิ่งร่องมัน
มันจะบ่ถึงน้ำ
มันพ้นมาหน่อยเดียวมันบ่ถึงน้ำมันเลยตาย
อ๋
โอ
ว่า
้
อ
ว่าเขาบ่อนคุมพยางให้เขาฟ้าว่าจะไปคุมคุมก็ยังไต่เขา
เออ นึกว่าแม่นมันเป็นน้ำพยาง <laughs> บัดไปเบิ่งอันบัดไปยกเบิ่งแผ่นอันนี้มันหนาของเพิ่นมันสิหนาก่อน
เอ้ามันก็เป็นจังซี่ว่ะ
ครับ
อืมนี่แหละต้องให้
เราต้องให้มันสวดออกมาเยอะ
เออ ให้มันออกมาหลายๆบัดนี้ฟองน้ำมันน้ำมันสิอยู่พี่เนาะฟองน้ำมันให้มัน
ๆครับ อ๋อ
เจียกับน้ำทั้งอันนะฮะมันจัง
จ้ะ
เครื่องวัดค่า
ไปสิได้ มันดูดน้ำมันก็จังบ่ตาย
มือหนึ่งสองมือวัดก็ได้วัดถึงมือก็ได้บ่ผิด
เขาเน็บลงเขาก็เบิ่งน้ำตัวใดมันนั่นพ่นหน่อยเขาก็
เดี๋ยวบ่ทันว่าบ่ทันได้วัดได้
อันนั้นนี่แหละที่เป็นแบบนี้แหละ
เฮ็ดแล้วสุดโตจังสิเริ่มวัดเพราะว่าเขาสิลอยมาตรวจ
เอา
จีเอพี
เขาสิปลูก
เด้
คือบ่คือบ่วัดซั่น
แล้วอ่ะอันนี้มือดึงออกซี่เลยก็ได้แม่นบ่
ปกปกติต้องวัดทุกวันบ่วัดวัด
ได้เขาเออยิบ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 เข้า
ค่าน้ำเอา
ค่าน้ำ
มันสิออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นไป
ฮูไง เขียน
อ๋อ
แบบนี้เด้
เขียนใส่สมุดพร้อมเป็นบันทึกไว้เลย
ดึงไปน้ำ
เจ้ารู้เลยแล้วว่าเฮ็ดส่ำนี้ได้ส่ำนี้น่ะ
เอามายายไว้เลย
เขาเขาเขียนวันที่ไงสมมติว่า
อ๋อ
เขาใหญ่ไว้
วันที่เจ็ดสมมติเนาะวันที่เจ็ด
มันสิเว้นมันสิเว้นหลุมกันเด้
ก็พ่อสมมติสินะ
ถ้าตัวนี้ตัวนี้
เขาก็เขียน อี ซี กับอัน พีเฮดไว้
ตัวนี้มันสิอยู่พี่นี่นะ
อ๋อ
อืม
แล้ว
เขาก็วัดเบิ้งตัวอี
มันสิเว้นหลุมเว้นหลุมเขาสิใส่ตัวใดก้อนก็บ่เป็นหยัง
ซีใด พีเฮด เท่าไหร่ วัดซื้อก็ได้มันรู้ดอก
แล้ว แล้วแล้วจำเป็นแล้วจำเป็นบ่เราเราจะรู้เราต้องวัดซุมื้อบ่น้ำนี่
แต่ว่าต้องให้ต้องให้มันเว้นหลุม
ได้คือได้วัดได้คือกันบ่ผิด
คันคันเฮาเฮ็ดใหม่เราก็ซื้ออันนี้ใหม่เรื่อยก็
อ๋อหรือหรือว่าเราบ่เราบ่เราบ่วัดเราสังเกตผักเอาบ่
แม่นฟองน้ำนี่เขาได้ซื้อใหม่เรื่อย
บ่พื้นแผ่นสำเร็จเขามีขายอยู่อั่น
ก็ อยากให้อยากอยากให้วัดเพราะว่าเกิดอนาคตว่า
แผ่นสำเร็จ ก็สั่งท่านสั่งหันแล้ว
เกิดอนาคตเขาไปขอ
โอ
จี เอ พีถ้าบ่วัดค่าถ้าบ่บันทึกไว้บ่ได้เด้
้
ท่านสั่งซื้อ
อ๋อมันต้อง
อืม
ต้องวัดแล้วก็จดไว้
นี่แหละแบบนี้แหละ
การปลูกผักให้โดดต้องเฮ็ด
จ้า
ผักอันอื่นเขาปลูกกัน
แต่อันนี้เนี่ยบ่เฮ็ด
ทุกหลุมได้
ลองกาเบิ่งซื่อๆมันก็ได้เพราะน้ำมันบ่มีอันนั้นแต่ว่า
เว้นแต่สลัดแหละสลัดเขาได้เว้นหลุมเว้นหลุม
อืม
แต่ความเป็นจริงแล้วบ่ให้กะบ่ให้เดาเพิ่นตามดีเพราะเฮ็ดใหม่
เพราะว่าตัวนี้นี่มันมันมีห้าสิบ
อ๋อ ครับผม
มันห้าสิบหลุมแผ่นหนึ่งมันจะได้ยี่สิบห้าต้นถ้าเขาปลูกเว้นนะ
จ้า
เด้พูดเห็นบ่เป็นไดครับอยู่ข้างล่างอะเป็นเป็นเป็นไดสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็วนวนขึ้นมานี่เด้ครับนี่เห็นบ่นี่ขึ้นมานี่แล้วก็ไหลลงพุ่นที่เป็นสะดือ เป็นสะดือคือผมว่าเนี่ยโอ้ยขอทาอยู่นี่นี่นี่ผมสิพาไปเบิ่งสะดือนั่นเด้ขี้สะบือนี่แหละตรงนั้นแหละเป็นสะดืออืมคัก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 อืม
อ่า
ที่มีคนมาซื้อผักแล้วคุณ
ซื้อผักออกขอบคุณนะ
เออมีคนมาซื้อผักเลยอันนี้ไม่อย่างสนิทขึ้นใหญ่แท้พี่
อันนี้มันเกินแล้ว
เกินอายุบ่
มีละคอสนะ
เอาไว้โซ่บ่นี่
บ่โซ่แล้วมีแต่สิเก็บออกแล้วก็นั่นแหละ
<laughs> นึกว่าไว้โซ่วะโอ้ตั้งหลายโต๊ะของเพิ่น
ยังบ่ทันแล้วถ้าแล้วหลายกว่านี้
งั้นบ่
ที่เฮ็ดอยู่ประมาณเก้าโต๊ะสิบโต๊ะพุ่น
เก้าโต๊ะสิบโต๊ะ อืมขอทาอยู่ครับงามเลย อันนี้ปลอดสารสารพิษของแท้ไหมครับเนี่ย จี พี เลยได้เพิ่นได้เพิ่นได้ จี พี เพิ่นได้ครับนี่ เขาท่าอยู่ ได้ จี พี แล้ว เอา ขอบคุณครับพ่อพี่ที่ให้ความรู้วันนี้ครับแล้วแล้วแล้วถ้ามีผู้อยากมา
ครับผม
ติดต่อพ่อได้ไหนครับนี่
ก็
มีเบอร์บ่
ติดต่อเบอร์ก็ได้หรือสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้
เนาะติดต่อมาหา
อืม
คุณพี่ประสิทธิ์เนาะ
ครับ หรืออยากได้เบอร์ก็ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสองสองหนึ่งสามศูนย์สี่
อ๋อครับผม
ติดต่อมาก่อนก็ได้เทื่อมีธุระทางอื่น
ติด ครับเพราะว่าเพิ่นงานหลายเด้เนาะ
งาน
ต้องโทรมาเบิ่งนะครับถ้าผู้ใดสนใจโอ้คักอยู่ดีครับผมมาเบิ่งแล้ว ตัวจริงอยู่ดีครับพี่ครับขอบคุณครับวันนี้ครับที่ให้ความรู้หลายครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชม หลังจากพามา ชมสวน ชมสวนปลูกผักไฮโดรโปนิกของ คุณพี่ประสิทธิ์คำพันธ์ หรือว่าพ่อเปิ้ลพี่เปิ้ลนะครับ เป็นยังไงครับได้ความรู้บ่ แล้วเอาความรู้ไปปรับใช้นะครับ มาท่านผู้ชม ผมก็มาเบิ้งมาติดตาม มาหาความรู้แบบนี้แหละครับ ผมได้ความรู้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปทำของผมนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามหน่อยนะครับเด้อ ว่าผมจะทำเป็นหรือเปล่านะครับ โอ้ผักเป็นตะกินนี่ยังครับท่านผู้ชม คุณคุณให้ผักกว้างๆนะครับ มาเยี่ยมชมแล้วได้ผักมาด้วย ของฝากเห็นไหมครับ ครับผม สำหรับคนเห็นคลิปผมมีสาระมีประโยชน์มีความรู้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดคลิปผมด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะนำ ความรู้ไปปรับใช้ของตัวเองนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ